ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตรอเลนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะทุกคนรอเลนก็มาเล่นตามคำเรียกร้องแล้วนะทุกคน วันนี้เจ๊พามาเล่นเกม Treasures of Aztec นะคะ หรือว่าสาวถ้ำของเรานั่นเองทุกคนก็ <coughs> ไม่อยากจะรอช้าแล้วไปเล่นดีกว่าไม่พูดเยอะละ เหนื่อยที่จะพูด <laughs> วันนี้รอเลนพกทุนมาที่ 2,100 นะ เล่นเบ็ด10 บาท อุ๊ย อย่างวะ นังเข้าเลยวะทุกคน อะไรวะ เข้าตั้งแต่ต้นเกมแต่ไม่รู้จะแตกไหม จะได้ไหมนะ จะทำได้ไหม <laughs> ทำได้หรือเปล่าทุกคน โอ้โห วันนี้มัดผมมาหน่อยนะทุกคน หลังจากปล่อยผมมาประมาณ 2,000 หมื่นปีละ <laughs> มัดซะหน่อยนะ โอ้โห เราก็สวยไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย ก็หลายโลอยู่ <laughs> สำหรับวันนี้นะทุกคนรอเล่นเล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะทุกคน สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เห็นไหม มันเข้าเบ็ด10 บาท มันรีบไปไหน เข้าเราก็ไม่แตกอย่างวะ โอ้128เข้าฟรีก็โอเคอยู่ดีกว่าไม่ได้นะทุกคน โอ้โห แต่เบ็ด10 บาททำไมได้น้อยจังวะ ก็โพดก็เหลือ โอ้โห สำหรับวันนี้นะทุกคนก็ มีอะไรจะบอกนะ วันนี้มี ทางเมกาเกม65เขามีกิจกรรมนะทุกคนแจกทุนให้ แต่ว่ายังไม่บอกหรอก ยังไม่บอกกติกาหรอก ให้ทุกคนดูไปก่อน ดูไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกช่วงไหนก็รอติดตามแล้วกันทุกคน ยังไม่บอก อุ๊บไว้ก่อน ยังไม่บอกหรอกจ้า <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนรอเลนก็เล่นตามเพราะว่าเล่นกลุ่มอะไปให้ทั่วเลยสมองเบลอร์ อะไรเนี่ย วันนี้รอเลนเล่นตาม ก็ยังไม่เลิกพูด วันนี้รอเลนเล่นอยู่ที่เมกาเกม65นะคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นตามรอเลนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไหนใครบอกอยากให้รอเลนเล่นเสาถ้ำให้ดูเล่นให้ดูแล้วนะ มาดูด้วยนะน้องนะ <laughs> โอ้โห แต่โคตรจะยาก ช่วงนี้สาวถ้ำมันแข็งมากเลยว่ะทุกคน แต่เพื่อทุกคนเราทำได้นะ เห็นไหม เห็นไหมว่าเราทำเพื่อทุกคน โอ้โห ไม่ไหวหรอกเด้อ หรือว่า เล่นผิดเวลาวะทุกคน ก็ลองอยากเปลี่ยนเวลาเนาะ ก็ลองไปทั่วแหละ <laughs> อือหือ กริบเลยว่ะทุกคน เงียบกริบเลย โอ้โห วันนี้ถ้าไม่แตกก็ไม่เลิกนะจ๊ะ อุ้ย หน้าท้อง โอ้โหหน้าท้องเป็น10 บาท โอ้โห อุ้ยคูณ5ว่ะ อุ้ย แต่ว่า <laughs> ยังไม่เท่าทุนเลยจ้า ยังขาดทุนอยู่นะทุกคน ตอนนี้พกมา 2,100 ได้ 1,900 อย่าเรียกคำว่าได้เลย ใช้คำว่าเสียดีกว่า โอ้โห ช่วงนี้นะทุกคน สาวถ้ำมันแข็งจริงๆว่ะ แมวช่วงนี้แมวมากว่าสาวถ้ำอีกนะจริงๆแล้วอะ แต่ว่าทุกคนอยากดูสาวถ้ำไง ก็เล่นให้ดูซะหน่อย เล่นให้เด็กมันดูเป็นขวัญตานะจ๊ะทุกคน <laughs> ดูดิ อุ้ย เข้าแล้ว แต่เบ็ด10 บาทอีกแล้ว หรือเราควรเพิ่มเบ็ดดีทุกคน แต่ว่ามัน ทุนมันยังไม่เพิ่มเลยอะ เราเล่นก็ไม่อยากจะ ข้ามขั้นตอนเท่าไหร่ อยากจะได้ให้มันกำไรนิดหน่อยค่อยเพิ่มเบ็ด เนี่ยเห็นปะ เท่าที่รอเรนรู้สึกนะ รอเรนว่าเล่นเป็ดแบบ5 บาท10 บาทอะ มันแตกโคตรยากเลยนะทุกคนแบบมันต้องเอาที่ดวงจริงๆอะ นี่รอเรนก็เห็นพี่ในกลุ่ม Golden Time คุยกันเหมือนกันแบบ เริ่มที่ bet 10 บาทก็ยังโอเคไง เห็นเขาบอกว่าเล่น bet แพงๆมันชอบแตกอะ นี่ไม่ได้โกหกนะก็เห็นเขาเล่นแพงๆก็เลยหรือว่ามันจะจริงวะเวลารอเล่นเล่นก็ เล่น bet แพงๆเหมือนกันอะ bet แบบ10 30 40เลยอะ จริงๆเกมเขาน่าจะมี bet 20เนาะแต่มันไม่มีอะดิแบบ10 20 30 40ผมชอบขึ้นลบอะไรวะผมชอบขึ้นลบ อะไรครับเนี่ย นั่นแหละ ก็ไม่รู้ แต่เปอร์เซ็นต์มันก็มีโอกาสได้เยอะกว่าปะเราเล่นก็รู้สึกเหมือนกันนะ ตอนแรกเราเล่นก็ว่า หรือมัน ตอนแรกก็แอบคิดคนเดียวนะว่าแบบเล่น bet สูงๆมันจะแตกมันแตกดีกว่า bet ถูกอะ ตอนแรกก็ไม่กล้าพูดแต่พอเห็นพี่ในกลุ่ม Golden Time เขาพูดไงก็เลยแบบ เฮ้ยหรือมันจะจริงวะทุกคน หรือมันจะเป็นจริงอย่างที่เราคิด ไม่แน่นะ <laughs> เล่น bet ถูกๆมันได้เหมือนกันแหละทุกคนแต่มันแบบว่าต้องใช้เวลาวะ <laughs> ซึ่งรอเรนนั้นใจร้อนนอนวัดนะทุกคนก็เล่น bet แพงๆไปเลย <laughs> อยู่ที่ แล้วแต่บางคนแล้วกันนะทุกคนใช้คำว่าบางคนแล้วกัน คุณพี่คนนั้นเขาอาจจะแบบว่า แกเล่น bet แพงแล้วแกก็ได้ไง แต่รอเรนเล่นแพงมันก็ได้อยู่นะ แต่ตอนนี้ทุนเราไปไหนก่อน อุ้ยวายอุ้ยไหล สวย ก็ลองดูนะทุกคน เฮ้ย อ๋อทุกคนสำหรับใครที่อยากเข้าไปทดลองเล่นนะ ก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นได้ที่เมกาเกม65นะคะทุกคน แต่ว่า ก็แอบเซ็งอีกแหละ รอเล่นก็ยังเซ็ง รอเล่นก็อยากจะไปทดลองเล่นเหมือนกันของค่าย PG ช่วงนี้ไม่รู้ค่าย PG เขาเป็นอะไรนะ แบบ ปรับปรุงอะไรเยอะแยะมากมายนักหนา แล้วก็ตัวทดลองก็เล่นไม่ได้ อยากจะไปทดลองเล่น bet 100 up ขึ้นเหมือนกันนะ ใช่ฉันไปเล่น bet 100ขึ้นเลยก็ บ่ไหวดอก <laughs> ทุกคน เอาทุนไหนก่อน เอางบไหนก่อน ก็เล่นเท่าที่มีนะทุกคนแบบ เอาที่พอไหว เราเล่นก็ไม่เคยเล่นทุนแบบหลักหมื่นเหมือนกัน แต่หลักหมื่นมันก็โหดอยู่นะ หาทุนก่อนละกัน <laughs> เอาแตกหมื่นฉันก็ใช้ตังค์หมดแล้วจ้า ไม่ต้องรออะไรแล้ว เล่นน้อยๆเนี่ยแหละทุกคน ไม่น้อยนะทุนกลางๆ ทุนไม่ถึง 5,000 งบไม่ถึง 5,000 ใจยังไม่กล้าเล่นขั้นหมื่นว่ะทุกคน ก็ ค่อยๆค่อยๆไต่ระดับไปแล้วกันนะ แต่ช่วงนี้รอเล่น ไม่มีตังค์อะ <laughs> ก็เล่นเบ็ดเท่าที่มี ทุนเท่าที่มีนะ ทรงแม่งก็ไม่น่าไหลให้อยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้โห What the fuck ยังไม่เห็นเลข2ให้ฉันเห็นเลยทุกคน เข้า free spin 2รอบแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เห็นเลข2ใดๆเลย ยังไงสิ ยังไง อะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะทุกคน รอเลนก็มีอะไรดีๆจะบอกทุกคนนะ สำหรับใครที่ติดตามรอเลนก็ ดีใจด้วยนะคะ คุณคือผู้โชคดีนะคะ ก็ วันนี้นะทุกคน เว็บเมกาเกม65นะ เขามีกิจกรรมสำหรับ ทุกคนนะ แบบ แกมีกิจกรรมแจกทุนนั่นแหละทุกคนก็ กิจกรรมมันมีอยู่ว่า สำหรับ user ใครนะคะ ที่มีเลข 65 แล้วก็ 56 นะ ทางเมกาเกมเขาก็จะมีแจกทุนให้นะทุกคน สำหรับใครที่มีเลข อุ้ย มีเลข65นะก็จะได้ทุน100 บาทฟรีๆไปเลยจ้าเพียงแค่ ทุกคนทักไปที่เมกาเกม65นะทุกคน แค่นั้นเองก็ได้แล้ว100 บาทฟรีๆจ้าส่วนใครที่มีเลข56นะก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะได้50 บาทนะทุกคนเพราะว่า เลข65มันเป็นเลขประจำเว็บเขาไงเขาก็เลยแจกตั้ง100นะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะหรือว่าจะ add ไลน์ไปที่ มีตัว add ด้วยนะทุกคน พิมพ์คำว่า เมกา65นะ ในไลน์อะทุกคน <laughs> ค้นหาเพื่อนเอาบอกไม่ถูกว่ะนั่นแหละ เดี๋ยวรอเลนก็ต้องไปเช็ค user ตัวเองซะแล้วว่ามีเลขนั้นหรือเปล่า อ๋อกติกาเขามีกติกาด้วยเด้อลืมบอกกติกาก็คือให้ทุกอุ้ยเข้าแล้ว พูดกติกาให้มันจบก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมันขาดตอนก็กติกามีอยู่ว่าทุกคนต้องแชร์คลิป YouTube ลง Facebook จำนวน3คลิปนะทุกคนก็ สำหรับใครที่แชร์นะคะก็แชร์แล้วก็แคปส่งไปที่เมกาเกม65ได้เลยนะทุกคน จะแชร์ช่องรอเลนก็ได้หรือจะแชร์ช่อง ดีซ่าสล็อตหรือว่ามะม่วงปั่นสล็อต3ช่องเนี้ย มีช่องรอเลนมะม่วงลิซ่าทุกคนแชร์ช่องไหนก็ได้3ช่องเนี้ยทุกคน3คลิปนะ ก็แชร์แล้วก็แคปไปให้เขาดูแล้วก็อย่าลืมนะว่าต้องมีเลข user ที่มีเลข65กับ56ด้วยนะถึงจะได้เท่านั้นนะทุกคน โอ้หรือว่าแบบ ไม่มีก็ <laughs> อดนะทุกคน หรือว่าจะลองแชร์ดูก็ได้นะเผื่อแอดมินเขาจะใจดีนะทุกคนเผื่อเขาจะให้นะเผื่อทางเว็บเขาจะใจดีนะ ซึ่งรอเลนก็ไม่รู้ว่าใครเขามีเลขนั้นบ้างนะ6556ของรอเลนก็ไม่รู้มีหรือเปล่า ก็สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เมกาเกม65เพิ่ม bet แล้วทุกคนไม่รอแล้วนะ <laughs> ใครรอก็รอแต่รอเลนไม่รอ เป็น ได้ฟรีๆเลยอะทุกคน หรือจะสมัครยุทธใหม่ก็ได้นะ <laughs> แค่มีเลข6556แค่นั้นอ๋อกิจกรรมมันสิ้นสุดตอนเที่ยงคืนของวันที่8หรือวันนี้นะทุกคน เที่ยงคืน นั่นล่ะ ใครที่เข้ามาดูก็ถือว่าโชคดีไปนะทุกคนใครที่ไม่ได้เข้ามาดูก็ บอกต่อกันก็ได้นะทุกคน สำหรับเพื่อนใครที่แบบว่ามีก็ บอกต่อๆกันนะจะได้แบบ เปียวทุนฟรีๆจ้า นะ แต่ต้องทำตามให้ถูกกติกาเขานะแชร์คลิป3คลิป ช่องไหนก็ได้ช่องละคลิปก็ได้หรือช่องรอเรนอย่างเดียวก็ได้หรือช่องลิซ่าอย่างเดียวก็ได้ หรือช่องมะม่วงอย่างเดียวก็ได้3คลิปนะทุกคน โอ้โห แต่เดี๋ยวก่อนเนี่ย เห็นไหมทุกคนรอเรนบอกแล้วว่า สาวทำแม่งยากว่ะ โอ้โห 2,100 เราเพิ่งได้กำไรมาที่300เองนะทุกคน เหนื่อยที่จะพูด ไม่แต่ถ้าใช้เวลาเล่นมันก็ได้นะแต่ต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆไต่เบ็ดไปรอแต่รอเรียนมัน ใจร้อนนะน้องๆ <laughs> ใจร้อนอ่ะรอไม่ไหวหรอก <coughs> แต่ก็เคยเห็นแบบว่า เขาค่อยๆไต่อ่ะมันเล่นแบบ ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกอ่ะทุกคน <laughs> ใครใจเย็นก็ได้นะใครใจร้อนก็หมดตูด ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้จะได้หรือจะหมดตูดด้วยซ้ำเนี่ยทุกคน โอ้โห เป่งท้อ โอ้โหหน้าท้อง ยังไง ยังไงเซ โอ้โห ทุกคน ถ้าสมมติรอเรียนแบบพูดไม่รู้เรื่องนะก็เดี๋ยวเขาก็คงมีบอร์ดกิจกรรมกันนั่นแหละก็รอติดตามได้เลยนะทุกคน รอลายเด้งได้เลยสำหรับใครที่มี Megagame 65อยู่แล้วนะก็รอลายเด้งได้เลยทุกคนเขาก็ เดี๋ยวเขาก็คงจะแบบ บอกแหละว่ามีกิจกรรม แต่ว่าใครที่ดูคลิปรอเรียนก่อนก็โชคดีเด้อเผื่อแบบไปสมัครใหม่รอเลย <laughs> มีเลข6556แค่นั้นเอง <laughs> ก็นั่นแหละทุกคน มาบอกก่อนนะบอกก่อน เผื่อได้เผื่อได้ เดี๋ยวรอเรียนไปหาเบอร์ก่อนนะทุกคน <laughs> ยืมเบอร์พ่อเบอร์แม่มาให้หมดเลย เอามาสมัคร เลขที่มี6556นะ รอเรนไม่แน่ใจว่า <coughs> ทางโอ้โห700หรือ700เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ รอเรนไม่แน่ใจว่าทางเว็บเขาจะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนร่วมสนุก ทุกๆเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่รอเรนคิดว่าน่าจะมีทุกๆเดือนนะมีกิจกรรมให้ทุกคนมา ได้เล่นกันนะทุกคนก็รอติดตามแล้วกัน รอเรนก็รอติดตามเหมือนกันน่ะ <laughs> อย่างเดือนนี้ก็เขาก็มีเนี่ย6556นะ กิจกรรม6556ว่ะ <laughs> เอ้ย ยังไง อุ้ยไหล โอ้โหหน้าฟ้าช่องแรก โอ้ โอ้โห สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะรอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรอเรนนะทุกคน ก็ ช่องรอเรนก็ อาจจะดูแล้วได้อะไรไหมก็ไม่รู้ <laughs> ก็ดูให้มันสนุกสนานนะทุกคนดูแค่สนุกสนานพอนะ อาจจะพูดผิดๆถูกๆก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ย ทุกคน ทุนเราหายไปเกินครึ่งแล้วนี่ เฮ้ย หรือนางไม่ชอบเบ็ด30วะ สาวดำ สาวดำ โอ้โห600สภาพเราจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย ยังไง โอ้โหหน้าเขียวอุ้ย สวย ไหลหน้าม่วงมาไหม อุ้ยสวย10มา โอ้โห ขาด10ก็คิว700โอ้ทุกคน สำหรับใครที่งงนะว่ากลุ่ม Golden Time คืออะไรก็คือกลุ่ม Golden Time ก็คือกลุ่มบอกเวลาตารางการแตกนะว่าช่วงไหนเวลาไหนเกมไหนแตกดีนะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็อย่างที่รอเรนบอกนั่นแหละว่าแบบภายในกลุ่มก็ไม่ได้มีแค่ตารางการแตกนะจะมีแบบพี่ๆในกลุ่มเขาก็มาบอกทิปการแตกของแต่ละคนนะ แบบเขามาแชร์ประสบการณ์การแตกกันนะทุกคน เนี่ยอย่างที่รอเรนเล่าให้ฟังเมื่อต้นคลิปอะว่าที่มีพี่คนนึงเขาบอกว่าเล่นเบ็ด30 40 10 บาทอย่างเงี้ยจะแตกดี แต่รอเรนก็เล่นเบ็ดประมาณนั้นตลอดเลยนะ เบ็ด5 บาท5 บาทก็ยังได้อยู่นะ5 บาทได้อยู่แต่ 2-3 บาทมาเพิ่มเบ็ดนะแต่ 2-3 บาทไม่ไหวว่ะทุกคน ต้องเล่นเป็นชั่วโมงอะถึงจะ <laughs> แตกอะโอ้ ก็สำหรับใครที่เล่นเบ็ดถูกๆ ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของคนมีเวลาแล้วกันนะทุกคน โอ้โห นี่มันยังไม่ขึ้นเลข3เลยทุกคน เลข3หาไม่เจอเลยจ้า ไปไหนก็ไม่รู้ มองไม่เห็นเลย ทุกคนก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะมันได้ทุนฟรีอ่ะรอเรนก็ จะไปร่วมเหมือนกันฉันก็อยากได้ทุนมาเล่นเหมือนกันทุกคน <laughs> ช่วงนี้ ยิ่งหาเงินทองยากๆอยู่ได้ทุนนิดๆหน่อยๆฉันก็ไปแล้วนะ ฉันก็จะไปเล่นเหมือนกันแล้วนะ โอ้โห อะไรเนี่ย แล้วทำไมเมื่อกี้หมุนแบบนั้นนะ เคมาไหมโอ้โหวายไปอยู่ทำไมช่องสองห้องสามอุ้ยเข้าแล้ว เบ็ด50มา ก็ให้มันรู้เรื่องไปเช โอ้โหตังค์ฉันเหลือ500น่าเกลียดมาก เอ้ย ได้อยู่นะ10มา อุ้ยอุ้ยขออุ้ยหน้าม่วงไหล โอ้อุ้ย 3,000รูเหลืองทุกคนรูเหลืองอุ้ย อะไรวะ โอ้โหโคตรเยอะ โว้ โว้ อย่างวะ <laughs> 7,800นะทุกคนโอ้โหทีเดียวรู้เรื่องโอ้ยได้หยุดได้หยุด โอ้โหขออุ้ยขาดตัวเดียวฟรีในฟรีไหมนี่ หุยฟรีถ้าไม่ฟรีในฟรีก็ยังไหลหน้าเขียวต่อนะ โอ้โห เข้าเหอะขอร้อง โอ้โห นึกว่าจะฟรีในฟรี โอ้โห แต่ว่าเราได้เยอะแล้วนะ <laughs> โอ้โหทุกคนถ้ามันแตกขนาดเนี้ย เราเล่นแนะนำให้หยุดนะ ก็ใครไม่หยุดก็ เตือนแล้วนะอุ้ย ไหล โอ้โห โอ้โหคูณ24โอ้โห วาย โอ้โห โคตรเอา โคตรเอา เหลืออีกตั้ง3หมุนนะทุกคน ไหลไหม โอ้โหอุ้ยไหลอยู่ไหล10ต่ออุ้ยหน้าเขียว เฮ้ยคิวคิวโอ้โห โอ้โหคิวไม่มา อีก2รอบทุกคน 1,700โอ้โห ก็จะแตกใจอีแม่แทบจะสลายทุกคน โอ้โห โอเคทุกคนรอเรนพอแล้วสำหรับวันนี้นะใครที่เข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน พอจ้าหยุดจ้าโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกัน คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ